สวัสดีครับผมนายชีวิต มูลดีเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอำเภอแก้งคร้อ การเดินฉีดปุ๋ยมันก็เหนื่อยครับ แล้วทีนี้มีภายใต้ความคิดว่าจะหาเครื่องทุ่นแรงอะไรที่มันสามารถพ่นปุ๋ยได้พอดีทางบริษัทได้ผลักดันการใช้ปุ๋ยน้ำทางใบ เจ้าหน้าที่ส่งเสริมครูต้อมก็เลยมา แนะแนวความคิดมาจุดประกายความคิดให้ทำตรงกับความคิดของตัวเองก็เลยเกิดไอเดียทำเครื่องพ่นปุ๋ยขึ้นมา ก็ลองทำดูก็ อย่างที่เห็นแล้วครับได้ผลอยู่ มันจะฉีดได้ง่าย เช้าหนึ่ง สิบไร่นี่น่าจะสบายครับก่อน กินข้าวเช้า มันก็เร็วสามารถฉีดได้บ่อยทำให้หม่อนเราได้กินปุ๋ยทางใบ ทำให้หม่อนเรางามขึ้น ชุดนี้ราคาก็เอาประมาณคร่าวๆนะครับ ปั๊มพันสามได้ตัวดูดได้ตัวกรองด้วย แล้วก็ชุดสายยางเนี่ยชุดเนี่ยประมาณพันหนึ่งทั้งหัวพ่นสี่หัว แล้วก็สายพานสองร้อย ตอนนี้ก็ ตุ๊กตาลูกปืนก็ประมาณสี่ห้าร้อยครับ ตอนนี้ก็ประมาณพันสามครับ ถ้าเหล็กก็อยู่ประมาณสองพันกว่าบาทเอาคร่าวๆ ทั้งหมดทั้ง ลวดเชื่อมหนึ่งกล่องแล้วก็ใบตัดอีกประมาณสิบกว่าใบคร่าวๆก็อยู่ตกประมาณหกพันกว่าบาท เราก็ต่อเพลาจาก พี ที โอ รถมาใส่ ชุดโมเลสายพาน ต่อขึ้นมาใส่ปั๊ม ปั๊มก็ไปดูด พอดูดเสร็จ ดูดเสร็จก็ปั๊มมาใส่ หัวฉีด หัวฉีดเราก็มีกางปีกได้นะครับ ก็ใช้ ฉีดละครั้งละสองแถวแถวละสองหัว ก็ชุด นี้มันสามารถพับได้นะครับในกรณีว่าเราวิ่งตามถนน ชุดนี้สามารถขึ้นลงได้นะครับ แล้วแต่หม่อนสูงหม่อนต่ำถ้าหม่อนกลางๆเราก็ใช้อยู่ประมาณนี้ ถ้าหม่อนต่ำเราก็เนี้ยหม่อนสูงเราก็เอาขึ้นข้างบนครับ สามารถรู้ได้ไอ้ที่ถังเนี้ย เอาไว้เก็บอุปกรณ์ อย่างเช่นปุ๋ยน้ำทางใบหรืออะไรอุปกรณ์อะไรที่เราจะใช้ แล้วก็เวลาเราล้างถังเราก็จะได้เปิดฝาขึ้นไปได้ ตอนนี้มันก็ไม่หลุดหายอะไร ลงไปครับ สุดท้ายนี้เครื่องพ่นปุ๋ย ผมขอแนะนำให้เกษตรกรที่มีรถไถ นำเครื่องพ่นปุ๋ยไปต่อยอด เพื่อจะได้พ่นปุ๋ยของตัวเองและลูกกลุ่ม เพื่อพัฒนาอาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ให้ง่ายและเร็วขึ้น สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณบริษัทที่เป็นแรงผลักดันให้ผม ได้เข้าสู่อาชีพนี้อย่างมั่นคงและถาวร ขอบคุณครับ